สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ทางช่อง YouTube Hmee Meuang Sri.2 นะครับผมเนาะ นะครับ วันนี้ก็มาดูนะครับผม สูตรคำนวณนะครับ แนวทางตำลาวนะครับ ลาวพัฒนาเพื่อนบ้านเรานะครับผมเนาะ ก็วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 12 มกราคม 2569 นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับผม แนวทางแล้วก็วิธีการคำนวณในคลิปต่อๆ ไปนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ วันที่ 9 นะครับ วันศุกร์ที่ 9 ที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าไปตรงๆ นะครับ ยินดีด้วยนะครับ กับสมาชิก FC นะครับ ที่ยังคงติดตามแนวทางของผมอยู่นะครับผมเนาะ วันศุกร์ออก 0905 นะครับ 4 ตัวนะครับ <coughs> ผลรางวัลออก 0905 นะครับ นี่คือผลรางวัลเนาะ ก็เข้าไปที่ 09 ล่างตรงๆ นะครับ เข้าตัวเน้นด้วยนะครับ เน้นให้ 4 คู่นะครับผม วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ที่ไฮไลท์นะครับ เข้าไปที่ตัวนี้นะครับ 09 ตรงๆ นะครับ เข้าแต้ม 9 นะครับ เข้าตัวนี้ไปตรงๆ เลยนะครับ 09 เข้าตรงๆ ยินดีด้วยนะครับผมเนาะ ใครวิ่งรูด 0 ก็ได้ 2 เด้งเลยทั้งบนทั้งล่างนะ ผมให้เด่น 1 รองไปที่ 0 ปรากฏว่า 1 ไม่มานะครับ เข้าตัวรองไปที่ 0 นะครับ แต่ 09 เข้าคู่เด่นเข้าแต้มนะ เห็นไหมนะครับ เข้าตัวนี้คู่เน้นนะครับ เข้าแต้ม 9 นะครับ แต้ม 57 19 นะ แต้มนี้เข้าไปที่ 2 แต้มเลยนะครับ เข้าไปที่แต้ม 5 แล้วก็แต้ม 9 นะครับทุกคน แต้มมาทั้ง 2 ตัวเลยแต้ม วันจันทร์นี้นะครับ วันจันทร์นี้เรามาดูสูตรการคำนวณกันนะครับ เราต้องไปต่อปังต่อแน่นอนนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเข้ากลุ่มไลน์นะครับผม ก็ทักมาได้นะครับ 20031352 นะครับ ที่ บางคนนะครับไม่มีเวลาที่จะดูคลิปนะครับ ไม่มีเวลาดู YouTube นะครับเนาะ ก็สามารถนะครับผมเข้ากลุ่มไลน์ไปรับแนวทางนะครับ เข้ากลุ่มไลน์ไปรับแนวทางกันได้นะครับผม 2 ID ไลน์ 20031352 นะครับ ทักมาบอกว่าขอเข้ากลุ่มไลน์นะครับผมเพื่อรับแนวทางนะครับ เข้าฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสักบาทนะครับ เข้ากลุ่มฟรีเนาะอ่ะนะครับ มาคำนวณนะครับ ผลรางวัล 6 ตัวออก 300905 นะครับ 300905 นะครับ ผลรางวัลอ่ะนะครับ สูตรนะครับผม หลักหน่วยนะครับ วันจันทร์นี้ผมใช้สูตรนี้นะครับ หลักหน่วยบวกหลักพันนะครับ หลักหน่วยบวกหลักพัน ได้เท่าไหร่บวก 3 คงที่นะครับผมนะ5บวก0เท่ากับ 5 5บวก3เท่ากับ 8 5 6 7 8นะครับ8บวก1คงที่เท่ากับ 9 นับเพิ่มไป 1 แต้ม อันนี้คือสูตรเด่นนะครับ สูตรเด่น 2 ตัว <coughs> 8 กับ 9 ครับ ต่อไปสูตรจับคู่นะครับผม เราจะเอา 8 กับ 9 นี่แหละไปจับคู่นะเอา 3 0 0 9 0 5จับคู่นะครับ หลักพันเอาหลักหน่วยก่อน หลักหน่วยบวกกัน 2 ครั้งนะครับ บวกหลัก 10 1 ครั้ง บวกหลักร้อย 1 ครั้ง บวกหลักพัน 1 ครั้งนะครับ ได้เท่าไหร่ก็ให้นำไปบวกกับ 3 คงที่นะครับอ่ะศูนย์มันไม่มีค่าอยู่แล้วนะครับ5บวก5เท่ากับ 10นะครับ10บวก0เท่ากับ0นะครับ อันนี้ก็0 0เอาได้ 9 ใช่ไหมนะครับบวกกันนะครับ4ตัวนี้ได้ 9 9 ไปบวกกับ 3 คงที่ 9 10 11 12 ได้ 2 นะครับ นับเพิ่มขึ้นไปนะครับให้ได้ตัวเลข 5 ตัวนะครับ บวกไปทีละแต้ม ก็จะได้ 2 3 4 5 6 นะครับ 2 3 4 5 6 นะครับผม แต้มนะครับผม แต้มงวดนี้ผมทำแล้วนะครับได้ 1 3 7 5 นะครับ แต้มวันจันทร์นี้นะครับลาวพัฒนาแต้ม 1 3 7 5 เด่น 8 กับ 9 นะครับ หาตัวชนนะครับจากสูตรที่ผมคำนวณออกมานะครับผม 9 จะไปชนที่ 9 จะไปชนที่สูตรกำลังวันนะครับ 9 ไปชนที่สูตรกำลังวันนะครับ อีกสูตรหนึ่งไม่ชนนะครับผมแต่ไปชนที่กำลังวันเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วผมขอเลือกไปที่เด่น 9 รอง 8 นะ งวดนี้นะครับ ขอเลือกไปที่เด่น 9 รอง 8 แล้วกันนะครับ เด่น 9 เด้อ ลองไปที่ 8 นะครับ อ่ะ เรามาจับคู่กันครับ <coughs> สรุปเลยนะครับ สรุปเลยจับคู่ให้นะครับ ตำลาว ตำลาว Hmee Meuang Sri.2 นะครับ วันนี้วันที่ 12 เดือน 1/69 ครับ ตำลาวนะครับ สูตรที่คำนวณได้ ตัวจับคู่นะครับ ตัวจับคู่ 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6 จับคู่ 2 3 4 5 6 นะครับ ก็เด่นนะครับ เด่น 9 นะครับ รองไปที่ 8 ครับ วันนี้ เด่น 9 รองไปที่ 8 นะครับ ใครชอบพิจารณานะครับ รูดเด้อ วิ่งรูด 2 ตัวนี้ เด่น 9 รองไปที่ 8 นะครับผมแต้ม 1 3 7 5 1 3 7 5 แต้มนะครับผม อ่ะจับคู่นะครับผมจับคู่ให้นะครับก็ 92 93 94 95 96 82 83 84 85 86อ่ะจับคู่ได้ 10 ชุดนะครับผมจับคู่ได้ 10 ชุดนะครับมาดูแต้มของเรานะครับ แต้มเรามี 1375 เนี่ย ขยายขึ้นหน่อย เอา แต้มเรามี 1 3 7 5 เอา อันนี้แต้ม 9 10 11 แต้ม 1 นะครับ 92 เข้าแต้ม 1 93 9 10 11 12 ไม่มี 94 เข้าแต้ม 3 95 แต้ม 4 ไม่มี 96 แต้ม 5 มีนะครับ 82 แต้ม 0 ไม่มี 83 8 9 10 11 แต้ม 1 84 แต้ม 2 ไม่มี 85 แต้ม 3 มี 86 8 9 10 แต้ม 4 ไม่มี เข้าแต้ม 5 คู่ เข้าแต้ม 5 คู่นี้ เน้นไปเลย 5 คู่นี้นะครับ เข้าแต้ม 5 คู่นี้เด้อ อันนี้เด่น เอา โอ้ย เด่นกับรองครับ เข้าแต้มมี 92 94 96 83 85 นะครับ ใครชอบคู่ที่เข้าแต้มก็จัดไปนะครับ อ่ะ มาดูชุด 3 ตัวนะครับ มา ถ้าผมจะให้ 5 คู่มันก็จะเยอะเกินเนาะนะครับ สำหรับชุด 3 ตัวนะครับ ผมจะให้ 4 คู่ 4 ชุดเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ มาดูชุดแรกนะครับผม นะครับ ชุดแรก 92 นะครับ ชุดแรกนะ 692 นะครับ ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ผมขอเลือกไปที่ 94 นะครับผม 594 นะครับ ชุดที่ 3 นะครับ หลัก 8 นะครับ มีอยู่ 2 ชุดนี้ 83 กับ 85 ก็จัดไปเลยนะครับ หลักร้อย 5 8 3 นะครับ ชุดที่ 4 นะครับ 85 ชอบตัวนี้นะ หลักร้อย 2 8 5 อ่ะ วันนี้ขอให้มันมา 3 ตัวตรงๆ หน่อยเด้อนะครับ ใครชื่นชอบก็พิจารณาดูนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะ <laughs> สูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็ไม่รู้เลย มาลุ้นกันเอาเย็นนี้นะครับ ส่วนตำนอยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมทำคลิปลงให้นะครับ ตำนอยนะครับ อ่ะ จัดไปเลยนะครับ อ่ะ ส่วนใครอยากจะเข้าห้องไลน์กลุ่มไลน์นะครับ เพื่อไปรับแนวทางนะครับผม บางท่านไม่มีเวลาดูคลิปนะครับ อยากดูใบเต็มใบนิ่งนะครับผม ก็ทักมาได้นะครับที่ ID Line 20031352 นะครับ ทักกันเข้ามาได้นะครับ เข้ากลุ่มฟรี รับแนวทางนะครับ เนาะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปผมจะให้แคปนะครับ แคป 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 อ้าว แคปไปเลยนะครับผม <coughs> แคปเจอร์ แคปไปนะครับ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันเด้อ อย่าลืมนะครับผม 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน กลับหัวด้วยนะครับ กลับหัวด้วยนะคะ กลับหัวเป็นตัวกันไว้ กลับเฉพาะตัวเน้นนี้ก็ได้ ตัวที่เข้าแต้มนะครับผมนะ 6 2 9 เอ้ย 6 2 6 4 นะครับ แล้วก็เอาอะไร 9966 เนาะ <laughs> อันนี้ติดเบิ้ลไว้ด้วย 9966 ไม่ได้เขียนลงนะ พูดเอานะครับ 9966 เผื่อมันเบิ้ลงวดนี้ <coughs> อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ทุกสูตรทุกการคำนวณมันมีเข้ามีหลุดได้เสมอนะครับ ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะครับ เนาะ นะครับ สูตรที่ได้มาก็จากสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับผม ผิดถูกอย่างไรต้องขออภัยไปด้วยนะครับ อ่ะ เจอกันคลิปต่อไป ขอให้ FC ทุกคนโชคดี มีชัยกันทุกๆคนครับ สวัสดีครับ